สวัสดีค่ะ คลิปนี้แพรวจะพาทำเปาะเปี๊ยะปูอัดชีสนะคะ มอสซาเรลล่าชีสเยิ้มๆยืดๆค่ะ สอดไส้ปูอัดหอมๆนุ่มๆแป้งกรอบนอกนุ่มใน วิธีห่อง่ายๆสีสวยให้แน่นดีชีสไม่ทะลุนะคะ ทอดยังไงให้กรอบนอกนุ่มในสีเหลืองสวยแบบนี้ค่ะ สูตรนี้เด็ดมากๆรับรองอร่อยแน่นอนค่ะ ส่วนผสมเคล็ดลับวิธีการทำมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ส่วนผสมในการทำเปาะเปี๊ยะปูอัดนะคะ หลักเลยก็จะมีปูอัดค่ะยี่ห้ออะไรก็ได้เลือกเอาตามชอบเลยค่ะ แกะ แผ่นพลาสติกออกเรียบร้อยนะคะ ชีส ใครชอบยืดๆใช้มอสซาเรลล่าชีสค่ะยี่ห้ออะไรก็ได้ใครไม่ชอบยืดใช้ พาเมซานชีสก็ได้เหมือนกันนะคะเลือกเอาเลยค่ะวันนี้แพรใช้มอสซาเรลล่าชีสจะยืดๆหน่อยอร่อยถูกใจเด็กๆนะคะ แผ่นเปาะเปี๊ยะ แช่แข็งแบบนี้มีขายตามห้างทั่วไปใช้ได้ค่ะหรือใครจะใช้ แผ่นแป้งขนมโรตีแบบนี้ก็ได้เหมือนกันเลือกเอาได้เลยนะคะ เตรียมไข่ไก่ค่ะใครจะใช้แป้งสาลีผสมน้ำพอเหนียวเหนียวหนืดหนืดก็ได้เหมือนกันแต่วันนี้เราใช้ไข่ไก่ค่ะ ตีให้แตกเข้ากันดีค่ะ เราจะนำมาทาตัวเปาะเปี๊ยะของเรานะคะ เคล็ดลับทำให้ติดดีค่ะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการห่อกันค่ะเราใช้แผ่นแป้งโรตีก่อนนะคะ เลือกล่าด้านที่เรียบๆเนียนค่ะวางลงข้างนอกนะคะ จากนั้น พาเมซานชีสค่ะ เวลาจะใช้ค่อยแกะนะคะ แกะออกมาแล้วก็วางลงไปค่ะ ตามด้วยปูอัดค่ะ ใครจะใส่1อันหรือ2อันก็ได้เดี๋ยวพอจะใส่2อันให้ดูนะคะ หรือจะใส่3ยังได้เลยค่ะ จากนั้นจับ พับม้วนไปค่ะ ม้วนไป ปึ๊บ ชาย พับเก็บมาค่ะ สองข้างพับเก็บมาม้วนไป แล้วก็จุ่มไข่นะคะ ไข่ไก่ที่เราตีไว้เมื่อกี้ค่ะ จุ่มทาให้ทั่ว จะได้ติดกันดีไม่หลุดนะคะ จากนั้นก็ม้วนไปค่ะ นี่ ก็จะได้ปอเปี๊ยะแบบนี้ค่ะ พักไว้ค่ะ อีกทีนะคะ ชีสใครจะใช้แค่ครึ่งเดียวก็ได้ หรือว่าใส่ทั้งแผ่นเหมือนที่แพรทำให้ดูก็ได้ค่ะ ปรับได้ตามชอบเลยนะคะ ถ้าเกิดใช้แค่ครึ่งเดียวก็ใช้มีด ตัดแบ่งครึ่งค่ะ แล้วก็เอาชีสวางลงไป ตามด้วย ปูอัดแค่แผ่นเดียวนะคะ จับม้วนไปค่ะ ม้วนไป แล้วก็จับชายพับซ้ายขวาขวาซ้ายตามถนัดค่ะ ม้วนเก็บไป จากนั้นไข่ค่ะ ที่ตีไว้ทาลงไปให้ทั่ว ม้วนเก็บไปค่ะ ปั๊บ เนี่ยค่ะ ก็จะได้อันที่เล็กลง แล้วก็ชีสครึ่งแผ่นนะคะ ก็จะได้หลายอันค่ะ ก็สวยดีเหมือนกัน ใครจะทำอันเล็กอันใหญ่แล้วแต่ตามชอบเลยนะคะ เลือกเอาได้เลยค่ะ เดี๋ยวแพรขอตัวห่อให้เสร็จก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาทำการทอดกันค่ะ ปอเปี๊ยะของเราก็ห่อเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ได้เยอะเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปทอดกันค่ะ ตั้งกระทะเปิดเตาใส่น้ำมันลงไปค่ะ รอให้น้ำมันร้อนดีนะคะ พอน้ำมันของเราร้อนดีนะคะ ใส่ปอเปี๊ยะของเราลงไปทอดค่ะ ทอดต่อจนสุกเหลืองกรอบได้ที่ตามที่ต้องการนะคะ พอปอเปี๊ยะของเราสุกเหลืองกรอบได้ที่ตามที่ต้องการก็ตักขึ้น พักสะเด็ดน้ำมันไว้นะคะ นี่เหลืองๆสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ส่วนใครจะเอาเหลืองมากเหลืองน้อยก็ตามชอบเลยค่ะ เปาะเปี๊ยะปูอัดชีสของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟพร้อมทานแล้วนะคะ นี่ ปูอัดแล้วก็ชีสแบบนี้เลยค่ะ ลองไปทำดูค่ะ สูตรนี้ทำง่ายแต่รับรองเด็กๆชอบอร่อยแน่นอนค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดรูปกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแพรวด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ